สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆครับผมเช้านี่ครับผมพี่น้องสิพาพี่น้องมา ยามเบ็ดปอมครับพี่น้องเบ็ดปอมหรือว่าเบ็ดโฟมนี่ครับพี่น้องนี่มาลุ้นเบ็ดนำกันครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆ <coughs> อากาศเย็นๆครับพี่น้องช่วงนี้ มันนี่คือสิบ่มีลมปานใดแต่ว่าคือยังเย็นๆพี่น้องเย็นอากาศเย็นครับ ครับผมบรรยากาศหนองปลาผือหกๆนี่ครับพี่น้อง หนองงูได้หลาย <laughs> พี่น้องไปลุ้นเบ็ดกันมื้อนี้เฮาสิเป็นจังไดครับพี่น้องเบ็ดป้อมหรือว่าเบ็ดโฟมเหยื่อไส้เดือนครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง คุณนะเบ็ดจมครับพี่น้องลงไปครับคุณ เบิ่งกันครับว่าสิมีปลาบ่ เบ็ดจม เอาละครับพี่น้อง ปลาไหลครับผมแต้มแรก นั่งนี่กระถือกได้ครับพี่น้องโอ้ปลาคอไหม คอตัวหน่อยแต่พี่น้องมึงเนี่ย <laughs> ตาย เพชรปลาแดดเดียวทนแล้วพี่น้องนี่ คอหน่อยอะ โอ้ตะเวนกำลังขึ้นพี่น้อง ออกมาสวยเลยครับมื้อนี้เกือบ6 โมงครับผมออกมาโอ้ยุ่งหลายครับพี่น้องในป่าผือ ปลาครับรุ่นเบ็ดต่อ หลังนี้เป็นจังใดล่ะ บ่ถือครับเงียบกิ๊บ พี่น้องเบิ่ง ปอมผมหลังนี่เบิ่งกันครับพี่น้อง ปลายังดึงเข้าไป มีปลาบ่ พี่น้อง ย่าหยา โอ้พี่น้องมีปลาไหล โอ้โหพี่น้อง นี่ครับผม ปลาไหลโตงามเลยครับพี่น้อง เอาละครับ หลังนี้คือเงียบ คุณครับสายย่อนๆบ่ถือ ครับหลังนี้ เหยื่อยังคือเก่าครับพี่น้องมีแนวกินเหยื่อผมเลย บ่มีแนวกินเลยครับ สั่งแต่ยุ่งนะครับพี่น้องยุ่งหลายหลายโอ้ หลังนี้มีดึงนะครับพี่น้องนี่ มีดึงอย่าอยู่บ่ พี่น้องเบิ่ง มันคือดึบๆอยู่ไกลแต่พี่น้องพูดนะ <laughs> คู่มือนี่ <laughs> ย่านตั้งงูแหละครับพี่น้องมันเป็นหยังนะงูหลาย น้องมันหกครับพี่น้องงูสิหลาย โอ้ ปลาไหลพี่น้อง ตัวนี้คือตัวหน่อยเลยนะครับพี่น้อง เป็นปลาไหลครับ ตัวนี้ ตัวปลาใหญ่ ครับได้หลายไปเฮ็ดปลาไหลตากแดดปิ้งพี่น้องสุดยอดเลยแซ่บแห้ง เก็บครับ ครับพี่น้องบรรยากาศน้องตอนเช้าๆครับพี่น้องเอ้ยอากาศดีๆครับพี่น้อง น้องนี่หลายคู่ยางครับ <laughs> นกก็หลาย ปลาก็สิหลายเด้อครับพี่น้องมันก็สิ อยู่ในป่าผือพุ่นละผมว่าอยู่ในเหล่าป่าผือหกลมๆมันครับพี่น้อง พี่น้องทางนี้ก็บ่ถึกเงียบๆ เอาพี่น้อง เบ็ดจมอีกแล้วนะครับพี่น้องนี่ จมอีกแล้ว จมอีกแล้วพี่น้อง อยู่บ่ โอ้ปลาไหลอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เบ็ดป้อมนี่ส่วนใหญ่มันสิได้โตอยู่ครับปลาไหล เอาละครับนี่ปลาไหลอีกแล้ว เก็บก่อนครับ ครับพี่น้องใส่เบ็ดลุยป่าผือในป่า ปะนั่งนี่ นั่งนี่คือเป็นดึงคือบดเป็นตาอยู่แต่พี่น้องดึงแปลกๆคือจังดึงแต่ว่า <coughs> เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งกัน ของอยู่ ป่าบ่ หลุดครับพี่น้องมาอยู่ พี่น้องเหยื่อยังคือเก่าเลยครับพี่น้องบ่ค่อยกินเหยื่อคือเนี่ย เหยื่อยังคือเก่าเลย <coughs> นางนี่เหยื่อก็ยังครับพี่น้องนี่ ปลาบ่กินเหยื่อตัวนี่ ปลา อึดจุดตัวนี้พี่น้อง นางนี่ ป้อมคือจัง สิจมจม โอ้พี่น้องปลาไหลอีกแล้วครับนี่ มันนี่เฮาหมานปลาไหลแล้วพี่น้องปลาแนวอื่นบ่ได้ <laughs> นี่ครับพี่น้องปลาไหลอีกแล้ว นะครับพี่น้อง นี่สิเป็นมือหมานปลาไหลบ่จักแล้วพี่น้อง โอ้ หลังนี้มีดึงอยู่ด้วยครับพี่น้องนี่ มีดึงอยู่เพราะว่าป้อมเฮา สิจมจม โอ้ยบ่อยู่พี่น้อง บ่อยู่บ่อยู่ น้องนี่เหยื่อที่ผมบ่กล้าใส่คือเหยื่อเขียดนะครับพี่น้อง เพราะว่า ใส่ยามได้เซ็ตงูเบิดครับพี่น้อง <laughs> งูหลายแห้งงูกิน ทางนี้ก็บ่ถือครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นปลาสิครับพี่น้อง ได้ยินปลาสวบอยู่คือบ่กินเบ็ดวะพี่น้อง สวบใส่หนัว นี่ก็เงียบครับ ปลามันอยู่เป็นฝั่งตัวนี้ครับพี่น้อง หม่องเลาะนี่บ่ได้ถืกจักโตอยู่เด้ครับพี่น้อง อันนี้ก็เงียบครับพี่น้อง <laughs> พี่น้อง ผมว่ามันเงียบ ถืกปลาเด้อครับพี่น้อง ปลาดุกครับ นี่ ปลาดุก ปลาดุก ว่ามันบ่ถืกครับ เห็นนิ่งๆ อ้าว ปลาดุกมาแล้วครับ ยุงหลายครับพี่น้อง ยุงแบบจ่อ โอ้ย สุดยอดเลย นี่ก็บ่ถืกครับพี่น้อง นี่เงียบเลย แต่มีปลาแฮง คือบ่มีปลาวะ นี่ครับ ก็สิว่าบ่มีปลา เหยื่อส่วนใหญ่มันเหยื่อมันยั่งครับพี่น้อง เหยื่อยังคือเก่า <laughs> ครับพี่น้อง เบ็ดเฮาจมอีกแล้ว <laughs> โอ้ย มีลุ้น มีลุ้นครับพี่น้อง มีลุ้น นี่ครับ ปอม จมอีกแล้ว จม จมจังซี่ ดึง นี่ ปลาไหลครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับผม โอ้ หมานปลาไหลครับพี่น้อง มื้อนี้ เอา ปลาไหลก็เอาครับพี่น้อง ปลาไหลของดีเลยนี่ ไปครับผม นี่ก็เงียบครับพี่น้อง หลังนี่ป้อมบ่เห็นแล้วพี่น้อง โอ้ จมอีกแล้วครับ จมอีกแล้ว เบิ่งกันครับ จมอีกแล้ว จมอีกแล้ว คือเบาแท้ล่ะพี่น้อง โอ้ มาอีกแล้วครับ ปลาไหลครับ โอ้ หมานปลาไหลครับมื้อนี้ การอีกแล้วครับ จมมีลุ้นเลยครับ เบ็ดสิเบิดแล้วเด้อครับพี่น้อง เป็นจังไดครับ บ่ถืกครับ หม่องไฮ่นาเพิ่นเกี่ยวข้าวออก ครับพี่น้อง แดดออกแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ บ่ถืกครับพี่น้อง มื้อนี้ถือว่าหมานปลาไหลครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่ต้องเลยครับพี่น้อง หลังสุดท้ายท้ายสุด ส่วนใหญ่ปลามันบ่ค่อยกินเหยื่อครับพี่น้อง ผมสังเกตเบิ่งนี่ครับ เหยื่อผมสิยังคือเก่าครับ เหยื่อส่วนใหญ่สิเหลือครับ นะครับพี่น้อง โอ้ ได้ปลาเนื้อดีเลยครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ได้ปลาไหล 7 โตครับผม 10 โตพอดีครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ปลาค่อน้อย ปลาดุกมานำ นี่ครับผม ผลงานเฮามื้อนี้พี่น้อง อ้าว ได้การเลยครับพี่น้อง เก็บครับผม บัดนี้ ครับพี่น้อง มื้อนี้หากินแบบบ้านๆ กะพาพี่น้องมาลุ้นเบ็ดปอมเบ็ดโฟมนำกันครับพี่น้อง กะมื้อนี้ได้ไส้เดือนมาใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่ง กะผลงานเฮามื้อนี้หลักๆ เป็นปลาไหลครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาได้ปลาไหลมา 7 โต แล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาค่อน้อยอีก 2 โตครับพี่น้อง ปลาค่อนี่มันน้อยแฮงครับพี่น้อง ก็เป็นการหาอยู่หากินแบบบ้านๆ เฮาครับพี่น้อง นี่ครับ หนองข้างหลังนี่ครับ ที่เฮามาหา หนองป่าผือหกๆ นี่ครับพี่น้อง หนองนี่ก็ยุงก็หลายครับพี่น้อง งูก็หลายครับผม ปลิงก็หลายครับพี่น้อง มีคู่อย่างครับ หนองนี่นกก็หลาย นกเป็ดก็หลาย ก็มื้อนี้เฮามาหาอยู่หากินนำฮิมหนองครับพี่น้อง มาใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ เป็นวิธีแบบบ้านๆ อีกอย่างหนึ่งครับผม กะนี่ครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง หมานปลาไหลครับพี่น้อง กะปลาแนวอื่นอาจสิบ่ได้ปานใดครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ